ไอ้เดี๋ยวไอ้คนตายไม่เท่าไหร่เมื่อกี้พวกมึงเห็นไหมเขาว่าฝูงกำลังมา
ฮันแน่ น่าจะใช่แหละวิ่งกันเพียบเลย
อยากจะบอกว่า นั่นแหละแล้วมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนระวังไว้ด้วย
อ๋อฮะ โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ไหนนะปืนไหนลอง reload ปืนก่อน จำได้ว่าน่าจะใช้ได้แล้วแหละ อยากใส่ไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่มันเป็นอะไรนะ
เออ
ที่จัดของอ่ะจัดของอัตโนมัติอ่ะ
ทำไมเราไม่ใส่ทำไม
แต่ใส่ไม่ได้
<laughs> ใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้ใส่แล้วหลุด เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่แล้วกัน
แบบ
เปลี่ยนไอ้อะไรนะเล้าหมูอ่ะ เป็นสถานที่แบบอุตสาหกรรม
เราหมู
เดี๋ยวจะย้ายพวกเครื่องจักรเครื่องอะไรพวกนี้ไปไว้ที่นู่นหมดเลย
<laughs> เทอเรียไหมเทอเรีย
เดี๋ยวทำกำแพงล้อมรอบไหม
ไม่มีแมงมุมด้วย
โอ้โหเธอเรียกกูเล่นไม่เป็นนะไม่หนุกอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไอ้นี่อะไรนะฟาร์ม
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
monster ทำไม่ได้แล้ว ซอมบี้ไม่เกิด
ทำไมหรือ เอ้า
ซอมบี้เกิดแค่ตอนกลางคืนตอนเช้าไม่เกิด
ไม่เกิดแล้วเหรอ
เฮ้ย
ยกเว้นในถ้ำมันเกิด
อ๋อ
เฮ้ยไอ เวนกูอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนไม่รู้พี่ช่วยผมด้วย
เย
โอ้เปลี่ยน shader
เออ
้
ด้วยไม่ไหว
อ๋อกูขุดลงไปเหรออ๋อกูไม่ได้ขุด
shader pack
Complementary อ่ะที่ใช้อ่ะตอนเนี้ย ที่ใช้แล้ว reload ได้นะแต่ต้องปิดไอตัว
Inventory
real time shader ไปนะ
พาย
Shader ไหนก็ได้อะที่สามารถปิด real time shader ได้อะสามารถใช้ได้หมดเลย skin โหลดหมดเลย ไอ้นี่อะไรนะปืนโหลดหมดเลย
ทำยังไงแล้วก็ปิดอะไรนะ
แต่ที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็น Unbound ของกูนะ ใช้ Unbound อยู่
อ้าว
โหลดมาใหม่
ก็ของกูเป็น re-image
เพราะ Re-image ไม่ค่อยสวยที่เขาตั้งมาให้อ่ะกด reset แล้วก็ไม่สวย <laughs> เพราะมันต้องปิดไอ้นี่ไงไอ้ตัว real time shader แล้วมันจะไม่เห็นเงาเว้ยเงามันจะหาย ทำให้แสงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้ว อะไรอีกนะ เอ้า texture pack ก็ใส่นี่หว่าแล้วทำไมตรงนั้น ทำไมหัวมันเขียวอะเป็นซอมบี้ปกติเหรอหรือว่าเป็น อ๋อ
ไม่อันนั้นมันเป็นวิลเลเจอร์
<laughs> villager
เออวิลเลเจอร์
มองเหม่งด้านหลังก็เป็นสีเขียวก็นึกว่าซอมบี้
มันคือวิลเลเจอร์เว้ย ไม่รู้มันขึ้นไปได้ไงเหมือนกัน
<laughs> จบแล้ว
เออ
กั้นทางแล้วนะก็ยังขึ้นได้อยู่ดี เดี๋ยวใช้ตรงเนี้ยทำเป็นอันนี้เลยอุตสาหกรรม เดี๋ยวทำฟาร์มให้มาหน่อย
แล้วเราจะกั้นทางทำไมเราพังทิ้งแป้งเลย
ไอ้นี่ช่วยกันปูกำแพงหน่อยเพราะว่าวันหลังๆอะซอมบี้มันจะโถม
มันขึ้นไปได้ไง
อ่
โอ้โห
เดี๋ยวเอาหินที่จะทำเป็นฟาร์มได้แหละมาทำเป็นกำแพงแทน
า เออ
จะ เอ้ยตอนแรกจะทำอะไรวะ
อ่ะผมปิง
ลืม
อ่ะผมหลุดเลย เออกลับมาแล้วหลุดได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ อยู่ๆก็หลุด
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวอาหารทำไมกูเหลืออันเดียวอะ
เอาอันนี้ไปกินไหม
มี มีเนื้อเน่าอยู่ 31 อัน
เนื้อซอมบี้เผาอะ
เออกูก็มีเหมือนกัน
อร่อยอร่อยมากรับประกัน
เอาไว้ที่ฟิล์มอะเดี๋ยวค่อยขอเอาไว้ที่ฟิล์มก่อน
ของดี นี่อ่ะมาไป
เอามาดิ
นี่โยนไว้
เอามา มันบวกเยอะเปล่าว้าว
อ่ะ
บวกเยอะ
18 เลยเหรอ
ของดีเลยเออ
ค่าความอึดบวก18เลยเหรอ
มันพอๆกับไอ้นี่เลยแอปเปิลทองเลยไม่ใช่แอปเปิลทองดิไอ้แครอททอง
แค่ละทองคำ
มาแครอททอง
เออพอๆแครอททองเลย
เฮ้ยแครอททองยังดูน้องยังดูน้อยกว่าอีกเลย
ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นโอ้โหฟาร์มแครอททอง
ถ้าเอามาใช้ปั๊มกินตอนสู้อ่ะเหมาะมากเลย ลงไปหาแร่หาอะไรกันเลยเดี๋ยวทำกำแพงให้
เอาโล่ไหม
ไม่เอาครับเพราะว่าดาบผมถือโล่ไม่ได้
กำแพงหินนะเนาะ
ใช้คาตานะกำแพงหิน
แบบ แต่ผมก็ถือโล่ไม่ได้ครับคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวทำที่เผาก่อนดีกว่า อยากได้ที่เผาก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวทำกำแพงหินมันจะได้เผาให้เร็วๆ อันนี้มาแล้วก
เออพอมาใส่เป็น
็
complementary มันดูดีขึ้น
ดูสดใสเกิน
กูคือแบบกูดูสบายตาสำหรับกูอะถือว่าโอเค
มันสดใสเกินนะ
มันสดใสอะผมชอบผมไม่ชอบที่มืดเท่าไหร่แม่งกูจะเป็นเขาเรียกว่าที่อะไรวะจำไม่ได้ที่โลกกลัวความมืดอะ หรือโลกกลัวอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
จำชื่อไม่ได้โอ้โอ้กระตุกกระตุก
อ่า จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่ามันเป็นโรคกลัวที่แคบวะ
เรากลัวความมืดกลัวที่มืด
บอกไม่ถูกเหมือนกัน เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้าฟิล์มเพื่อน
อ้าว
อยากรู้ป่ะ
เป็นไรวะ
ลองไปลองดูเอง <laughs>
อ่ะ
กระตุก มันไม่ได้กระตุกมันรีเลย์อะ เน็ตช้า
มัน อ๋อ
ยาเน็ตช้าหรืออะไรนี่แหละ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวเพิ่งเห็นนี่แร่อะไรวะเนี่ย
มันเลยรีเลย์
คืออะไรอ่ะ เอ่อ zinc ทำอะไรได้ zinc อ๋อแร่สำหรับทำไอ้นี่ อะไรวะงานนวัตกรรม
อะไร นัก
อืม
กรรม
นวัตกรรม
เดี๋ยว
อะไร
ใต้บ้านเรามีไอ้นี่ Ancient City อยู่เหรอมี Deep Dark อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
Deep Dark Fantasy อะไร
โอ้โหและกูทำซะเสียงดังเลย
เฮ้ยไม่ต้องกลัว ถ้ามันยังติดบล็อกอยู่ก็ไม่ต้องกลัว Where are you
โอเคน่าจะได้แล้วก็วางอย่างนี้
เนื้อซอมบี้นี่นับว่าเป็นเนื้อเจไหม
<laughs> ไม่น่านับนะ
นับเปล่าวะมันไม่ใช่เนื้อคนอ่ะแล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อสัตว์ด้วยอ่ะมันจะนับไหมอ่ะ
<laughs> มันเป็นเนื้อทางชีวภาพเหรอ
นับไหม
เฮ้ยทำไมน้ำไม่ไหล
Redstone
หลุดอีกแล้วอะไรกัน เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆเดี๋ยวนะนี่เป่าผิดด้านแล้วเนี่ย
อะไรหรือ อ่ะอ้าว
<laughs> เป่าผิดด้าน
อ้าวเรียบร้อยคนที่มีมันสมองสูงสุดในกลุ่มแม่งรั่วไปแล้ว
อันหนึ่งต้องย้ายฝั่งน้ำมันหมุนผิดด้านจากเป่ากลายเป็นดูดแทน <laughs> ก็ว่าทำไมลมเป็นสีขาว นี่ต้องเป่าทางนี้แทน นี่เดี๋ยวเผาหินก่อนแล้วทำเป็นกำแพงแบบสวยๆเลย ไม่อยากได้กำแพง cobblestone โง่ๆไม่เท่ไม่สวย
ไม่ <laughs> เอ้ยเนี่ยเจอถ่านแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่ถ่านกูหาถ่านก่อน
อ่ะ ใจ มันคือ Deep Dark Fantasy ยังไงล่ะจ๊ะ
Deep Dark Fantasy พวกพรีพรีเนี่ย
พวกพลีพลีอ่ะพวกพลีพลีเขาจะดูแลน้องๆอย่างดีเลย
ไม่รู้ครับตอนนี้ผมหาท็อตไม่เจอครับ เอ้ยไม่ใช่หาท็อตหาโคไม่เจอครับเมื่อกี้เห็นเพียบเลย เนี่ยเจอแล้ว โอ้โหแล้วซอมบี้อย่างเยอะขอทานหน่อยครับ
ไอ้จาเป็นคนไม่เอาถ่าน เอาอยู่ดีๆก็เป็นคนเอาถ่าน
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด หยุดตรงนั้นนะครับผม โอ้ย
ดูฝืนๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ตอนนี้โอ้ย
มันฝืนอยู่แล้วเอาจริงๆไม่ใช่คำปกติที่ใช้กันนะ
มันเหลืออะไร
ไม่คือมึงเดี๋ยวก่อนจะฝืนอะไรช่วยกูก่อนได้ฟิล์มช่วยกูก่อน
เออ ใช่ เนี่ยมันกระตุก
โอเค
ผมไม่ชอบเลยครับพี่ปลี้
โอ้ย
ผมไม่ชอบเลยครับพรีพรีไง
เออเป็นไหนก็มาแล้วฟิล์มขอทานหน่อยครับ ไปขอ
ไม่มีครับ
ท็อตหน่อยครับไม่มีเหรอครับ
อืมใช่แม่งดูกระดากปากมากเลยเอาจริง
โอ้โห ใช่ครับสุภาพมากเลยครับ
ๆไม่ชอบเลยเอาจริง
ก็ไม่รู้อ่ะ
คันหูอ่ะ <laughs>
ไอ้
ๆ <laughs> ใช่ไหม
กู
ว่าใช่เหรอ
เอ้ย
เออ
ไม่ถ่านเหรอวะ
คันหูยี่หว่าแม่ง
ถ่านจริงด้วย
หลอน
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม
ไอ้จ่าข้างหลังไอ้จ่าข้างหลัง
นั่น
อ้าวเรียบร้อย
อ่ะ
เหมียวมอง
โอ้ย
อืมเหมียวมองตายไม่รู้กี่รอบเนี่ย
แต่ตอนนี้เหมียวไม่มีใครมอง
อ้อ
เหมียวไม่มีใครมอง
เอ้ยของก
นิดนึงู
โอ้ย
หึ
ไม่นะกูจะหา
ใช้กำแพงนี้แล้วกัน
redstone กูจะเจอ redstone แล้ว แล้วของมันก็แตกมันก็รวมกันแต่ดิแล้วกูจะรู้ว่าของไหนของกูของไหนของไอ้ฟิล์มเนี่ย
ไม่รู้หรอกครับพรีพรี นอนไหม
ไม่นอนได้ไหม
นอนไม่ได้
ยังไม่มืดนี่หว่า แค่ฝนตกเฉย้
นอนไม่ได เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่างนั้นเอ้ยเดี๋ยวมันก็มีซอมบี้โอ้โหซอมบี้ตัวกูซอมบี้ตัวไอ้ฟิล์มอยู่นี่หว่า
ๆใช่
เวรแล้ว
มี double ซอมบี้เลย
มันมี double พลีพลีอยู่ยังไงล่ะ
เออแล้วกูจะแล้ว
ซอมบี้พรีพรี
โอ้ยมันถือดาบคู่
คิริโตคุงไง
มันคือคิริโตคุงอะ
พี่โตคุณ
ไอ้นะคิริโตคุง
ไม่รู้ของ
เอ้ย
กูว่าเราบางที
ไหนของกูเก็บหมดอะ
โอ้โหตกใจหมดเห็นหญ้าลอยได้ ก็นึกว่าจะบินแล้วสิอีก
โอ้เยอะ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 ไปแล้วไปแล้วไม่รู้ละของใครบ้างเก็บมาก่อน ไม่อยู่แล้ว ปีมึงลงมาเอาของเองนะ
เราจะทำกำแพงสูงขนาดไหนอะ
อ้าว มึงไม่เก็บอ่ะ
ไม่คือเก็บแล้วแต่กูไม่รู้ไงของไหนของมึงบ้างเผื่อๆกูอาจจะเก็บไม่ครบด้วยเนี่ย กำแพงสูง3 ชั้นพอไหม
อาจจะ
ไปตาย เอาของเก็บก่อนนะเว้ย
เออ
กระสุนหมดอีกแล้วไหนซอมบี้
เอาละท็อตกูหายหมดเลย
ทำไมซอมบี้มาเยอะจังเลย
พวกคลีปี้เขาชอบคุณไงครับ กระดาษป่าจริงๆอ่ะกูเชื่อจริง
กระสุนก็หมดอะ
เออกูว่าเราทำไอ้นี่กันก่อนดีกว่า ทำ ทำไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ พวก gunpowder หรือพวกไอ้นี่ก่อนดีกว่าไหม
ทำไม่ได้อะเพราะมันทำฟาร์มไม่ได้
แล้วค่อย ทำอ่ะทำฟาร์มไม่ได้
ซอมบี้มันเกิดนะแต่มันเกิดกลางคืนอะ ถ้าอย่างนั้นแทนที่จะทำเป็นโดมทำเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วเราไปยืนล่อซอมบี้น่าจะง่ายกว่า
ก็ใช่ เพราะว่า <coughs> เราไม่มีกระสุนปืนเลยนะ
ใช่
เอ้ยแต่กระสุนปืนมันก็ต้องใช้เหล็กด้วยไม่ใช่หรอ กูว่าบางทีเราอาจจะต้องทำฟาร์มเหล็กกันก่อนนะ
ไอ้นี่ ซอมบี้มันไล่ villager ใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่ใช่
ทำไมเราไม่ทำพื้นที่แบบโล่งๆอ่ะแล้วก็เอา villager ไปลอยฟ้าอยู่ตรงกลางให้ซอมบี้มันเดินตกรูอะ
เออนั่นสิ
อืมก็จริง
ง่ายดิ
เอ้ยแต่ซอมบี้ไล่มันก็ไม่เกิดไอ้นี่นะ iron golem นะ ใช่ไหม
ก็ไม่ได้จะเอา iron golem ไง เอาทรัพยากรเฉยๆอะ
อ๋อ
เนี่ยซอมบี้แก อาวุธก็ไม่มีมีแต่ไม้ stick ต้องก็หวดกับซอมบี้
กลับบ้านแป๊บ
กลับบ้านเหมือนกัน ทำไมเห็นแมวมองลอยบนฟ้า
ลองใช้ OP1 อยู่
เก่าแก่มาก
เจอโอ้โห เดี๋ยวฝูง
มีคน ตาย
ไอ้เดี๋ยวไอ้คนตายไม่เท่าไหร่เมื่อกี้พวกมึงเห็นไหมเขาว่าฝูงกำลังมา
ฮันแน่ น่าจะใช่แหละวิ่งกันเพียบเลย
อยากจะบอกว่า นั่นแหละแล้วมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนระวังไว้ด้วย
เอาสวย
จนกว่าจะจบอ่ะ จนกว่าจะจบวัน
อ๋อฮะ โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> อุ้ย
<laughs> ผมไม่รู้อ่ะปราสาทผมปลอดภัยมาก
มันมาเป็นร้อยไอ้ฟุกมึงไม่พอหรอกนะ
อะไรมันตีกันเองเหรอ
มี mutant หรือเปล่ามันเลยตีกันเองอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> แบบโอ้โหเลยอยู่ๆเจอเป็น10ตัวเลย
มันจะมาเรื่อยๆระวังไว้ด้วย
ไอ้ก็เหมาะอยู่นะทำมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่มาเรื่อยๆแล้วจะฟาร์มยังไงอ่ะปืนกับกระสุนก็ไม่มี
แล้วก็ฟาร์มทรัพยากรไง ก็ ต่อบล็อกไง
ต่อบล็อกฟาดอะนะ
เออต่อบล็อกฟาด
เออทำไงดี
เนี่ยตอนนี้กำลังต่อบล็อกฟาดอยู่เนี่ย
แล้วคือประเด็นกูจะขึ้นข้างบนยังไงล่ะขึ้นไปกูตายนะเนี่ย ขึ้นไปกูตายนะเนี่ย
หวัดดีฟิล์มทำอะไรอยู่ในบ้าน แต่จ้าฟิล์มมันเข้าบ้านมึงอะ
ไอ้ปีมึงจะเข้ามาบ้านกูทำไมไอ้
มาขโมยของ
ของก็ไม่ค่อยจะมี
เปล่าไปเอาบล็อกไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอก เอาบล็อกมาต่อด้วย
เอ่อ
โอ้ บนภูเขาลงมาเต็มเลย
สูงเลยเหรอแป๊บนึง
ฝูง
ขอไถดินก่อน
ทำอะไร วางบล็อก
เออใช่ บล็อกบ้านไอ้จามมันเป็นบล็อกแบบบล็อกหิน
ขุดไม่ได้
กูก็ใช้บล็อกหินเนี่ย
มันทุบไม่ได้กูไม่มีปัญญาไง
มันมองหาใครอยู่นะมองกระจาเหรอ
มองกูดิ มึงดูตรงกูดิเนี่ย
<laughs> เพียบเลย
<laughs> โอ้ยดาบจะพังเวรละ
ดาบยังเหลือๆอยู่
ดาบกูจะพังแล้วกูไปสู้กับซอมบี้ในเหมืองมา อึดจังวะเฮ้ย
มาอีกเพียบเลย โอ้โหบนเขาอีกแล้วเพียบเลย
ทำให้กูรู้ได้อย่างหนึ่งว่ากูอยากได้หอก
เอาไปแทงไง
เออหอกมันได้ระยะ
เฮ้ยฝูงจบแล้ววะฝูงไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มาแล้วเหรอ
รู้ได้ไงมันบอกเหรอ
มันขึ้นเออตัวสอนแดงมันขึ้นอยู่
น่านะ
เออ
<laughs>
สู้ๆนะจ๊ะ
ไม่มาตรงไหนมันเกิดอีกแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยแต่ตัวสอนมันบอกว่ามันไม่มาแล้วด้วย
เวฟสุดท้ายหรือเปล่า
น่าจะ อ้าวเหมียวมอง
ใช่
โคตรถึกเลย ตายแล้ว
แล้วหนึ่งผมจะกลายเป็นอินเฟสละ
บัตตี โอ้โหเพียบเลย
เอาไปโยนให้ละ
ไม่ถึง
อ้าวที่ผายไม่ถึง แล้วหนึ่งพี่
<laughs>
ปื้อ โยนให้แล้ว เอาข้างบนเมื่อกี้
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เพียบเลยซอมบี้ กวาดมัน มาอีกแล้วมาเป็นฝูงเลย ที่กำแพงยังไม่ทำอะไรเนี่ยแต่จะเช้าแล้วนะเอา
เออ
มีคนตัวแตกแล้ว
เช้าแล้ว
ใช่ละเช้าแล้ว ฝนหยุดแล้วด้วย โอ้โหตีจนดาบแตกเลย เฮ้ยตัวใหญ่แน่นชุดพี่แน่นดูพี่แน่นดิ <laughs>
ตายตาย
โอ้โหดูของตก
เก็บของ กูเก็บโอ้โห rotten mutton เพียบ
เอ้ยจ้าขอ เหล็กหน่อย เอ้ยขอ
เหล็กเหรอ
string หน่อย
string เหรออ่ะมี 8อันเอาไป
อย่า แล้วก็ไอ้นั่นด้วยอะไรนะไม้เมื่อกี้กูขโมยจากบ้านไอ้ฟุกมา
ไม้
12อันมั้ง
ไม้มันมีอยู่ที่กูนะ อ๋อไม้อ๋อม
เดียว
ี
ได้ gunpowder มาเท่าไหร่กัน
ได้ gunpowder มา21อันครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ที่อาจารย์หมดเลย
เอาไปทำอะไรก่อนดี
gunpowder ทำอะไรได้บ้าง
ยังไม่จำเป็น ยังไม่จำเป็นยังไม่ต้องใช้เพราะว่าเราใช้อาวุธกันก่อนก็ได้
เดี๋ยวดูก่อน
วันนี้
พี่มาตรงนี้หน่อย มีซอมบี้ประมาณ5 ตัว
เผื่อมีอะไรได้ใช้
มีซอมบี้ประมาณ5ตัวมาเคลียร์ให้หน่อย
5ตัวเหรอแล้วกูจะเคลียร์ยังไงล่ะครับ
อย่า
มันมีเครื่องอะไรผลิต gunpowder ได้บ้างเนี่ย
นี่ไงมายืนตรงนี้ไง มันมาไม่ได้จ้ะ มันโง่
อ๋อโอ้ยหลังเข้า
เฮ้ย เรามีวิธีผลิต gunpowder แค่ใช้ coal ผสมกับน้ำตาลเราก็จะได้
ยังไงครับ
gunpowder 4 อัน
อ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แม่งเบียดกันเข้ามาจนได้อะ
ส่วน coal ก็หาจากไหนได้บ้างวะเนี่ย ที่มันได้ coal อะ
ใช้อะไรนะ ใช้โคกับอะไรนะ
coal น้ำตาลมาใช้เครื่องปั่น
น้ำตาล
อ๋อ
มาใช้เครื่องปั่นถึงจะทำได้ต้องมีเครื่องปั่น โคนี่มันหาแลกจาก NPC ได้ไหม
เอาเพิ่ง ได้มั้ง
ได้จาก
ไม่
ไอ้นั่นอะ
มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
จากคน
มันเอา NPC ไปแลกไม่ใช่เหรอ
วิลเลจปะวะ
ไม่
มันเอา Emerald ไปแลก
รู้อ่ะ
coal อ่ะไม่ใช่ coal แลก Emerald อ่ะ เอ้ยไม่ใช่นี่เป็นเอานี่ อะไรนะ เอา coal ไปแลก Emerald ไม่ใช่ Emerald ไปแลก coal
แป๊บหนึ่งกูจะตายไอ้ฟุกที่เผาเหล็กยังอยู่ปะ
อยู่เนี่ยอยู่ในอันเนี้ยเล้าหมูเล้าไก่เล้าแกะเล้าหมู
เล้าหมูอยู่ตรงไหนฟะ
นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
เล้าหมูเนี่ย
โอเค
ไม่รู้เผาเนื้อได้ไหมนะ เพราะมันเป็นลาวา เพราะถ้าเผาเนื้อมันต้องใช้เป็นเตาไว้นี่
เนื้อมันจะหายเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่เหรอในเตาเนี่ยนะ
เออ ใช่ เนื้อมันจะหายไปเลยเฮ้ยซอมบี้
มันน่าจะร้อนเกินไป
ซอมบี้ข้างหลังนี่นี่นี่
ไม่เหมาะเท่าไหร่
ด้านหลังด้านหลัง พวกซอมบี้ด้านหลังไปหามึงละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดงตีเข้าดงตี
เอาจริงเราควรฆ่าซอมบี้ที่อยู่หลังบ้านนะเพราะมันน่าจะทำตัวแหลกเลยล่ะ
ใช่ และติดเชื้อแล้วตอนนี้ <laughs> จบแล้ว
แล้วกูก็ตายต่อ
นาวผมติดเชื้อ
อาวุธกูก็พังพังแม่งทุกอย่าง
อาจจะกลายเป็นลูกครึ่งซอมบี้นะ
มีกี่อันพังแม่งหมด
<laughs>
โอ้โห
อาจารย์มีอาวุธใหม่มาให้
อะไร
กูว่ามันจะเป็นอาวุธดีต่อผลดีต่อเราในคืนถัดไปถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้
ริเวอร์กูหายไปไหนวะเนี่ย
นี่เว้ย
เดี๋ยวครับเครื่องปั่นก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้
เออหาเบิร์ด สวยงามครับ
ไหนว่าเครื่องปั่นเครื่องปั่น
อะไรวะ
จำได้ว่ามันคราฟได้นะเครื่องปั่นอยู่ไหนวะ
มันคืออาวุธที่จะช่วยกูได้ดีมากในคืนต่อไปแน่
อ้าวเฮ้ย เอ๊ะเนื้อหายไปจริงๆด้วย
อ๋อนี่เจอละ ใช้เหล็กแผ่น
ๆบอกแล้วเนื้อมันจะหาย
แล้วหายไปเยอะด้วยนะเนื้อกูใส่ไปเท่าไหร่3กองไม่ได้กูใส่ไป
ไม่ อยู่นี่อยู่ในตัว
อ๋อโอเคโอเค
เก็บมาแล้วเพราะมันจะหายก็เลยเก็บก่อนหาย แต่หายไปกองหนึ่งนะ
หายไปกองหนึ่งเหรอจริงจังวะน่ะ
หายไปกองหนึ่งเก็บไม่ทันก็เหลืออยู่2กองเนี่ย
เออ
โยนมา3ไม่ใช่เหรอ
ใช่โยนมาสามเหลือสองใช่ไหม
ใช่
แม่งเฮ้ย
ทำเครื่องบดก่อนดีกว่าเนี่ยเอาเครื่องบดมาทำ
ไม่เป็นไร
อันนี้มาโอเค
แต่ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องลง ลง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 เหมืองทุกวันเลยนะเพื่อเอาถ่าน
นี่ ถามว่า
ใช่
มันทำไอ้นี่ได้ใช่ไหมมันเอา charcoal ไปทำได้นี่
อ่า
เออถ้างั้นก็ทำฟาร์มต้นไม้ดิ
เออ ใช่แล้วตอนเนี้ยเราต้องออกผจญภัย
ใช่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 
ไปจ้า
อะไร
ออกผจญภัยไง
เอาจนภัย
อย่า
ทำอะไรว่าเอาจนภัย
เพื่อหา อ้อย
อ๋อ
อ๋อ เราปลูกต้นไม้ทำชาโคได้แล้วก็น้ำตาลผสมเราก็จะได้เป็นการพาวเดอร์
อืม
งั้นเราแค่ต้องหาอ้อย
ใช่ตอนนี้เราแค่ต้องการอ้อย แล้วเราก็จะมีกระสุนปืนใช้แบบไม่จำกัดไง อ๋อ
Unlimited อะนะ
Unlimited แบดวอง
เอ้ยเดี๋ยวกระสุนอ๋อกระสุนที่เราคราฟมามันสามารถเลือกได้เว้ยว่าจะเอาเป็นกระสุนอะไร
อ่า มันจะค้าเป็นกล่องกระสุนแล้วเราก็เลือกเอาไง
ใช่ครับกล่องกระสุนแล้วเราก็เลือกเอาตามเนี่ย
โอเค
ในเมนูฝั่งขวาเนี่ยว่ามึงจะเอาปืนอะไรเอ้ยว่ามึงจะเอากระสุนอะไร
เอาลูกซองน่าจะคุ้มดิ
ลูกซองกระสุนเออเอาลูกซองดีกว่าป่าวะลูกซองมันกระสุนไหนนะกระสุนเขียวว่าลูกซอง
มันแรงอ่ะ น่าจะใช่
อ่ะ
นั่นไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเก็บของแล้วไป ฆ่าตัวตายก่อนดีกว่า ไอ้ซอมบี้ที่เราขังเอาไว้มันอาจจะกลายร่างก็ได้เลย แบบอยู่ๆระเบิดกรงออกมาเออ แล้วเราก็จะตายกันหมดไง
ก็มีสิทธิ์
กระสุนเขียวจริงด้วย
กระสุนเขียวไปด้วยเดี๋ยวเอาปืนไปด้วย
ไอ้นั่นหมดเหรอเออน่าจะหมด
ใช้ปืนอะไรดี นี่จะเป็นครั้งแรกที่กูหยิบปืน
นี่ไงเอ้ยโอ้โห มันคราฟได้กูลูกซองอยู่แล้วกูอะ ลูกซองสักแม็ก
ขนเฟือง
สักหนึ่งแม็กแล้วก็เปลี่ยนเป็น กระสุน ปืนพกอีกหนึ่งแม็กโอเค แล้วก็ปืนพกมานี่
โอเค ไอ้นี่หมดเหรอ
เฮ้ยเผาเนื้อกันก่อนดีกว่าจ้า ฟุกทำเครื่องเผาเนื้อให้หน่อยดิ รู้สึกว่าเราอาจจะต้องใช้เนื้อแบบเยอะๆเพิ่ม
อ้าวเดี๋ยว
เครื่องเผาเนื้อเหรอ
กระสุนปืนพกใช้อะไรไม่ใช่9 มมเหรอ
สุนปูนพกใช้.45หรือเปล่า
.45เหรอกูคราฟ9 มมแล้ว9 มมใช้อะไรวะอยู่ที่
ไอ้ฟุกลูกซองกูอยู่ไหนวะ
อยู่ที่ตัวนี่แหละ
กล็อกนี่ไง
ขอหน่อย
แป๊บ
redstone กับแผ่นไม้โอเค
ไม่ได้หยิบลูกซองมานานมาก
แป๊บนึงกูขอคราฟปืนพกใหม่ก่อน มีไม้ไหมฟิล์มขอไม้หน่อยดิ
โอ้อยู่บ้านไอ้ฟุกเลย
ใช่
ได้เดี๋ยวไปเอา
ไม้ต้องบ้านไอ้ฟุกว่ะเยอะสุดละ
ต้องการไม้ เดี๋ยวจะคราฟเป็นพิสตันแล้วเดี๋ยวจะลองคราฟปืนพกดู
อ่ะฮะ
เพ
เดี๋ยวขอทำแผ่นเหล็กก่อน
ราะกูคราฟกระสุนมาผิด
ทุบเหล็ก
กูคราฟกระสุนมาผิด นี่ อยากได้ปืนแต่มันก็ไม่บอกนะว่าปืนไหนใช้กระสุนอะไรแต่กูว่า กล็อกนี่ใช้อะไรวะ9 มมบอกวะไอ้ฟิล์ม
ก็กอ
กล็อกอะ
ก็ใช้ น่าจะ9 มมนะ
โอเคตามนั้น
ปืนแจก
อ้าว
เอ๊ะ
มันใช้กระสุนอะไรมาดูก่อน
.45ไม่ใช่.45 กระสุนฟ้า
อ่ะฮะ ปืนแจกใช้.45ลูกซองใช้ 22เกต
ใช่ ใช่12เกตกระสุนเขียว
ติดเชื้อขั้น2 แล้ว
กูยัดกระสุนเขียวยาวๆเลย ขอปืนหน่อยไหมครับพี่ฟุกนี่เจอละไป
โอ้ ดูในกล่องเอาเลย ผมจะไปฆ่าตัวตายแล้ว
<laughs> อ๋อโอ้โหอย่างนี้สิ
อะไร
<laughs> เฮ้ยต้องเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนเพราะกด
โอ้โหหน้าเทา
R มันนี่
โอ้ยเจ็บ อาหารหมด ผมกำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้
ไม่จริงนะ
ไอ้นะ หนึ่ง เดินเดินโอ้โห
บอส
ในกรงมีแต่ซอมบี้
เอ้ยตัว R นี่มันอยู่ตรงไหนนะไอ้ นั่นอ่ะ
ซอมบี้เป็นฝูงเลยฮะ
ถ้าพวก ไอ้ reload shader อ่ะมันต้องไปแก้ตรงไหนนะที่จะปิดมัน
ก็ ค่า reload shader ไง หาตัว R หาตัว R เน้นหาตัว R
ใน control ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถอดหมวกออกก่อนดีกว่าเปลืองของ 1911A1 ใช้.45 ทำเครื่องบดเอาไว้แล้วต่อไปก็ต้องทำเป็น ที่เผาอาหารใช่ไหม โอเค คราฟไว้นี่ให้ด้วยไอ้คอยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแคมป์ไฟอ่ะ
แคมไฟเหรอ
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเอาตอนนี้ก็คือ gunpowder ปาฟุกกูรอหวังพึ่งตอนที่มึงกลับมาแล้วไอ้นี่อยู่นะ
โอ้โห กระสุนกูใช้17นัดเลยเป็นแม็กหนึ่งโอเคไปฟิล์มเราไปหา gunpowder เอ้ยไม่ใช่หา gunpowder หาเลยนะ
หา gunpowder หา
หา
ไอ้นั่นอะไรวะเออ
อะไรวะ sugar cane
ชูการ์ลูน
เออกูเอาเตียงไว้ด้วยเผื่อต้องใช้นอน
เศษเหล็ก
เออใช่กู
ผสม
เอา
เราอาจจะ
หิน
ไอ้
ต้องไปไกลเลยว่ะจ้ะ
ก็ถ้ามันอยู่แถวบ้านก็ดีเดี๋ยวเอาบล็อกไปด้วยนะฟิล์มเอาบล็อกไปด้วยนะเผื่อเหตุการณ์อะไรจะได้ต่อได้โอเคปะ
มา ได้โอเคจัดไป
ได้ไหมเนี่ยไม่ได้
เออ เอ้ยเดี๋ยว
โอเค แปะหมุนละหมุนยัง ลมเข้าลมออก
มันดูดเพื่อน
เอาจบแล้วชีวิต
อันนี้มันดูด
ยังไงดีเนี่ย ถ้ามันดูแล้วคือชิบหายเลยนะเฮ้ยเฮียอะไร
เออไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยทำไมติดเชื้อง่ายจังเลยอะโดนกัดทีเดียวติดเชื้อเลยอะ
ไม่มึงอาจจะโดนกัดหลายรอบแล้วก็ได้ใครไปรู้
ไม่เพิ่งโดนกัดเมื่อกี้เลยเพิ่งไปตายมาด้วยซ้ำ
เอา ไม่นะช่างกูติดเชื้ออีกแล้ว
อันหนึ่งมันดูดอะต้องขยับนิดนึง ต้องขยับมันขึ้นอะแต่เตามันอยู่ข้างล่างแล้วอะจบเลยอย่างนี้เอาไงดีเนี่ย
เราก็ตักน้ำถังลาวาออกสิแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกการก่อน
เอาถังก่อนนิดนึง
ได้ไหม
ได้
อืมก็แค่นั้นแหละ สับเปลี่ยนเอา
แต่มันทุบเตาไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
มันทุบไอ้แคมป์ไฟไม่ได้แล้วนะ
ก็ยกดิมี carry on ไหมหมดเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อาจจะต้องเดินทางไกลมากๆเลยในฟิล์ม
ใช่
เพราะแถวบ้านเรามีแต่เมซ่าเออไม่ใช่เขาเรียกมีแต่ Badlands
กูเลยต้องเตรียม อะไร อ่ะฮะ
โอ้เปิด map ดูแล้วกูเครียดเลย
เฮ้ย ไงแมงมุมกูเอาไปทำอะไรหมดวะ
โอเค ใช้งานได้ใช้งานได้แล้ว
เผาหน่อยครับเนื้ออยู่ที่
อ๋อ
ช่าง
จ้ะ
อะไร
กูว่าเรายังคงหาไม่ได้วะ
ยี่นี่อันนี้เป็นเผาอาหารอันนี้เป็นเผาแร่แต่ระวังนะอย่าโยนลงลาวานะ
ยังคงไม่ได้กระเป๋า
<laughs> โยนลงลาวาได้เสียวเลย น่าจะต้องมีที่อื่นปลอดภัยกว่านี้แปะไว้อย่างเงี้ย จะได้ปลอดภัยหน่อย ตอนโยนมันจะได้ไม่ลงลาวาไม่ลงละ โยนยังไงก็ได้ไม่ลงละ เอ๊ะไม่ลงเหรอวะทำไมมัน
ช่าง
โยนลง
ดังแช่เลยวะ
มันลงไปแล้วนะเพื่อน
<laughs> เออ ทำไงดีอ่ะ อา
ช่างมันเถอะยัง่ ไงเผาอาหารไม่อยู่ไม่ได้ยืนไม่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
control คลิกขวาเพื่อวาง
อู้ร้อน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 
กูถามเพื่อเปิด
เปิดไม่ได้ต้อง control คลิกขวาวางก่อน มึงต้องวางก่อนเท่านั้น
เป็นไงบ้าง วัยรุ่นเจ็บปวด
แล้วก็คลิกขวาเพื่อเปิดแล้วถ้าจะเอาขึ้นอ่ะ
โอเคได้ละ โอ้ ย
control คลิกขวา
จะตายจะตายจะตาย
เพื่อเก็บ
โอ้ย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 
เออ
เออ
ถ้ามึงทุบอ่ะของมันจะตก
ช่าง
อะไร
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ของแตกเต็มพื้นเลย เอ้ยเป็นไงอุปกรณ์ใช้งานได้ไหม
ระวังนะเผาเนื้ออยู่ เผาเนื้ออยู่ฮะสร้าง
ซอมบี้อยู่
นะฮะ
กำลังตุ๋นอยู่กำลังตุ๋นอยู่
เอ้า ไม่เข้าตัวกูเลย
<laughs> สภาพ
กูสารอตุ๋นตั้งนาน มายืนตรงนี้ดิยืนตรงนี้เราก็โยน เปิด
เอ้า โอ้ย
โอ้สภาพแต่ละคน
ผมละชอบจริง
แล้วทำไมคนเรากูต้องโยนทีละอันวะทำไมกูไม่โยนไปเลยทีเดียว
<laughs> นั่นสิ เกะกะ ตีทิ้งแม่ง
ไอ้หมูมึงจะ เดี๋ยวมึงได้กลายเป็นอาหารนะเดี๋ยวมึงได้กลายเป็นอาหารไอ้หมู
<laughs> ของดีตั้งใจเย็นๆ